เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับ วันนี้ผมสรุป 5 อาการเบรกรถคู่ใจของเราผิดปกตินะครับ ว่าเกิดจากอะไรค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ถ้าซ่อมที่ศูนย์หรือเปลี่ยนที่ศูนย์บริการ Honda นะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงไปติดตามกันในคลิปได้เลยครับ
สวัสดีครับทุกคน เจอกันเช่นเดิมครับ ผมเอ็ม Honda กับช่องสุขเล็กๆของ CB และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับ ก่อนไปรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดสาระในรถยนต์ในคลิปต่อไปนะครับ
ผมต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับผมได้จากประสบการณ์ของผมทำงานที่ศูนย์บริการนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับด้านล่างคลิปในช่องคอมเมนต์ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับสวัสดีเราจะพูดถึงระบบเบรกของรถคู่ใจของเรานะครับมีหลายๆคนสงสัยและสอบถามเข้ามานะครับบางคนบอกเบรกไม่อยู่เกิดจากอะไรเบรคจมเบรกสั่นเบรกดังอีดอีดวันนี้ผมสรุปมา 5 อาการผิดปกติของระบบเบรกมาฝากเพื่อนๆนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับเพลงอาการที่1นะครับก็คือเบรกมีเสียงดังอีดอีดครับอันนี้เกิดได้นะครับทั้งผ้าเบรกเรายังมีอยู่หรือผ้าเบรกหมดก็ดังได้เรามาดูกรณีแรกก่อนคือถ้าผ้าเบรกมันยังไม่หมดนะครับและมันดังจากอะไรนะครับส่วนใหญ่ที่ผมเจอที่ศูนย์บริการนะครับดังจากผ้าเบรกครับเนื้อผ้าเบรกมันแข็งเนื่องจากเราใช้ผ้าเบรกที่ต่ำกว่ามาตรฐานไอ้พวกเนี้ยเวลามันมีส่วนผสมของใยเหล็กเยอะเนี่ยมันจะทำให้เนื้อผ้าเบรกแข็งครับขาดความนิ่มนวลเวลาชะลอเบรกแล้วมันจึงดังอีดอีดนั่นเองครับอันนี้เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ก็หายครับ ในกรณีที่2ก็คือผ้าเบรกหมดครับเพื่อนๆถามว่าเราจะรู้ได้ไงผ้าเบรกหมดนะครับตามมาตรฐานศูนย์บริการนะครับเขาจะถอดวัดความหนาผ้าเบรกเนี่ยถ้าต่ำนะครับประมาณสัก 2.5 มิลเนี่ยช่างที่ศูนย์เขาจะเริ่มแจ้งลูกค้าให้เปลี่ยนแล้วครับหรือถ้าเพื่อนๆไม่เปลี่ยนนะเมื่อไหร่ลดต่ำไปเหลือแค่2มิลนะครับมันจะถึงเหล็กกันเตือนครับแบบนี้นะครับมันก็จะดังเตือนเราก่อนนะครับอีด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 นะครับ เพื่อนๆอยากทราบใช่ไหมบางคนอยากรู้ว่าผ้าเบรกที่ศูนย์แพงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราให้ราคาไปเลยเพื่อนๆไปเปรียบเทียบดูนะครับกับข้างนอกข้างในหรือจะเปลี่ยนที่ศูนย์ข้างนอกอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเริ่มกันเลยถ้าเป็นรถรุ่นเล็กๆนะครับพวก BO Amaze นะครับผ้าเบรกคู่หน้าอยู่ประมาณ 1,600 บาทครับ นะครับผมขยับใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นแจ๊สซิตี้ก็อยู่ที่ 1,900 บาทนะครับอันนี้ผ้าเบรกคู่หน้านะครับขยับใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับเป็นในส่วนของ HRV ผ้าเบรกคู่หน้าก็จะอยู่ประมาณนัก 2,000 ปลายๆนะครับไม่เกิน 3,000 ขยับใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับจะเป็น CRV พี่ใหญ่ของเรานะครับอันนี้ถ้าเป็นผ้าเบรกคู่หน้าก็อยู่ประมาณนัก 3,000 ปลายๆนะครับไม่เกิน 4,000 นี่คือราคาผ้าเบรกโดยรวมของ Honda นะครับเปรียบเทียบกันดูอยากได้ของศูนย์หรือจะเปลี่ยนข้างนอกแล้วแต่สะดวกนะครับผม เราไปดูสาเหตุที่ 2 ของเบรกผิดปกตินะครับ ก็คือเบรกไม่อยู่เบรคลึก นะครับ หรือเบรคหวามก็แล้วแต่นะครับ หลายๆ คนเรียกนะครับ อันนี้ให้เพื่อนๆไปดูรอยรั่วซึมของระบบเบรคของเพื่อนๆได้เลยนะครับ จุดที่ 1 เลยไปดูปั๊มเบรกหน้าครับ เปิดฝากระโปรงแล้วก็เห็นกระปุกน้ำมันเบรกผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ มองลึกเข้าไปตรงที่หม้อลมเบรกนะครับ ด้านหลังของปั๊มเบรกมันมีน้ำมันหยดเยิ้มรั่วซึมหรือเปล่า ถ้าหยดเยิ้มรั่วซึมเหมือนในรูปนะครับปั๊มเบรกบนรั่วครับ หรือเพื่อนๆไปเข้าศูนย์บริการหรืออู่ดองดูที่ปั๊มเบรกที่ล้อทั้ง 4 ล้อครับ มีน้ำมันหยดเยิ้มออกมาหรือเปล่านั้นถ้าน้ำมันรั่วออกมาก็หมายความว่าปั๊มเบรกที่ล้อแต่ละล้อรั่วครับเพื่อนๆอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ถ้าเป็นตัวปั๊มเบรกบนนะครับตามในรูปนะครับ ราคาที่ศูนย์บริการถ้าเปลี่ยนก็ 2,000 กว่าบาทครับอันนี้นะครับแต่ถ้าเป็นปั๊มเบรกล่างนะครับปั๊มเบรกหน้าปั๊มเบรกหลังรั่ว อันนี้ก็อยู่ที่1,000 กว่าบาทนะครับ เราไปดูเบรกผิดปกติสาเหตุที่ 3 มันครับก็คือเวลาเพื่อนขับรถนะครับแล้วชะลอเบรกครับมีอาการสั่นบึบที่พวงมาลัยพวงมาลัยสั่นเป็นอันนี้เคล็ดลับหรือสูตรตายตัวเลยครับถ้าสั่นที่พวงมาลัยให้ไปดูจานเบรกหน้าครับวิธีการแก้ไขก็คือเจียจานเบรกคู่หน้านั่นเองนะครับถ้าเจียจานเบรกคู่หน้าที่ศูนย์บริการก็จะมีค่าบริการอยู่ประมาณ 800 กว่าบาทนะครับ เราไปดูเบรกผิดปกติสาเหตุที่ 4 กันนะครับเบรกผิดปกติก็คือเวลาเราวิ่งความเร็วสูงๆปานกลางก็แล้วแต่นะครับชะลอเบรกและมีการสั่นสะท้านที่เท้าเราครับตึกๆๆๆนะครับอันนี้ให้เพื่อนๆไปดูจานเบรกหลังได้เลยครับเป็นสูตรสำเร็จครับถ้าเบรกและสะท้านที่เท้าหมายความว่าจานเบรกหลังคดครับไม่ว่าจะเป็นดิสเบรกหรือดรัมเบรกก็แล้วแต่นะครับถ้าทำการแก้ไขที่ศูนย์บริการก็จะมีค่าเจียจานเบรกหลังอยู่ที่ 800 กว่าบาทเช่นเดียวกันนะครับผมเราไปดูอาการผิดปกติอาการที่ 5 ของเบรกกันเลยนะครับผมในส่วนของเวลาชะลอเบรกแล้วมีอาการรถดึงไปทางซ้าย หรือดึงไปทางขวา อันนี้เพื่อนๆไปดูยางรถยนต์ก่อนได้เลยนะครับ ว่ายางเสื่อมยางสึกยางบวมหรือเปล่านะครับ อย่างแรกนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือเช็คศูนย์ล้อของรถเพื่อนๆได้เลยนะครับ ศูนย์ล้ออาจจะเพี้ยนนะครับศูนย์ Honda เนี่ยตั้งค่าเช็คศูนย์ล้อเท่าไหร่ก็จะอยู่ที่ประมาณ ของ Honda อยู่ประมาณ 500 กว่าบาทนะครับในการค่าตั้งศูนย์ล้อครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับ เกี่ยวอาการผิดปกติของระบบเบรกของรถเรานะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้งานอยู่แล้วมีอาการผิดปกติ 1 ใน 5 นี้ก็กลับมาย้อนดูคลิปผมได้เลยนะครับ ว่าจะต้องแก้ไขยังไงค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ แล้วเอาไปเปรียบเทียบกับอู่ข้างนอกดู หรือจะเข้าศูนย์ก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆนะครับโอเคเพื่อนๆท่านไหนนะครับถ้าสงสัยยังไงก็สอบถามด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านและตอบทุกคำถามแน่นอนสำหรับสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับพอลาไปก่อนสวัสดีครับ